ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ตลอดทั้งวันนี้มีผู้แทนจากราชสกุลต่างๆ คณะบุคคลและประชาชน เดินทางไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว และทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ โดยต่างนำแจกันดอกไม้สิ่งของและพวงมาลัยไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ที่หน้าพระฉายาลักษณ์อาทิมูลนิธิกฤตดานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์คณะสวนเกษตรคุณพิชานันท์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา มูลนิธิอิสรางกูล ราชสกุลชัยยัน นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปทุมธานี ผู้บริหารและข้าราชการ สมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ราชสกุลเกษมสันต์และคณะผู้บริหารข้าราชการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินายอดิศักดิ์พานุพงษ์และครอบครัว คณะ World Food Program รวมทั้งสถาบันการสร้างชาติ สำหรับการลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ของทุกวัน ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังโดยขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด